ว่าฉันเป็นคนอีสาน ฉันพูดภาษาอีสานนี่ภูมิใจภูมิใจบอก หาลางเทื่อเขาสิบอกว่า ป๊าดพวกเธอคือขยันพวกเธอคือเก่งเธอนั่นนี่นั่นเพราะว่าฉันมีเลือดอีสานพ่อแม่ฉันพาอดทน สิเว้าด้วยความภูมิใจเจ้า สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า วันนี้แม่ต่ายจะมาพูดเรื่องประเด็นที่มาแรงมากในตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆคือคลิปเหยียดคนอีสานแม่นบ่พี่น้อง คลิปเหยียดคนอีสานที่ว่า มีกลุ่ม เด็กน้อยเนี่ยพี่น้องเด็กน้อยไปตั้งกลุ่ม คลับเฮาส์นะแล้วก็พูดโจมตีคนอีสานว่าให้คนอีสานนู่นนี่นั่นนะพี่น้อง มุเจ้าไปเบิ่งคลิปแล้วมุเจ้ารู้สึกจังใดรู้สึกคือกันกับแม่ต่ายบ่แม่ต่ายก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอีสานแต่ว่า ก็ บ่เคยไปดูถูกคนแม่พี่น้องไม่เคยไปว่าให้ใครไม่เคยไปอะไรยังไงแม่นละ นินทาคนน่ะนินทาอยู่แล้วบอกให้คนอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้องหาลังเทือหาลังยางหาลังอันนั้นเฮาแม่นบ่แต่ว่าจะไม่ไป ประกาศจะไม่ไปตั้งกลุ่มตั้งแก๊งจะไม่ไปโจงแจ้งปานนั้นแม่นบ่พี่น้อง สุกปึกโพดดอก เป็นหยังคือมาบอกให้คนอีสาน ว่าคนอีสานเอาผัวตาน้อยนู่นนี่นั่นประเทศใดโลกใด ใครมันก็สืบพันธุ์มันก็มีผัวแต่น้อยมีลูกแต่น้อยมีอะไรยังไงได้พี่น้องไม่ต้องไปว่าให้แต่คนอีสานทุกๆคนในโลกนี่แหละคันมันสิมีเพศสัมพันธ์กันนั่นน่ะ10 ขวบถึง6 ขวบ5 ขวบมันก็มีกันได้ บ่เข้าใจคือกันเขาทำเป็น คือเขาเอิ้นว่าหยัง ทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาน่ะพี่น้อง บ่เข้าใจคือกันเนี่ยคนอีสานน่ะ ดำคนอีสานน่ะสกปรกนู่นนี่นั่น บักใดอีใดคันบ่อาบน้ำมันก็ดำมันก็สกปรกกันทั้งนั้นแหมพี่น้องในโลกมนุษย์นี่แหม อย่าว่าให้แต่คนอีสานเลยเป็นหยังคือ บ่เข้าใจคือกันมึงมีปมด้อยมึงมีอะไรยังไงมากมายหรือเปล่าบักน้อยๆนี่ บ่เข้าใจได้บ่พี่น้องไปดูคลิปเด้อพี่น้องเห็นคลิปบ่อันที่คลิปเสียงที่มันพูดกันตอนแรกๆน่ะที่เขาพูดกันตอนแรกๆน่ะเด็กน้อยพวกนี้น่ะ มันทำให้กูไม่อยากเข้าไปไอ้กินร้านอาหารเลยบ่เฮ็ดจังได๋นี่ล่ะว่าคนอีสานมันกิน อยู่ข้างหูอะไรอย่างงี้น่ะ เอ้า ผู้ใดหย่ำบ่มีเสียงพี่น้อง หย่ำมีเสียงบ่มีเสียงมันสิ ลากตระกูลโคตรเหง้ามาด่าเลยบ่ไม่ต้องไปด่ามันหรอกไปด่า บรรพบุรุษไปด่าโคตรเหง้ามันดีกว่าว่าทำไมต้องออกลูกกันอันถ้ามันทำไมต้องออกลูกกันออกมาคือเก่าน่ะแหม อันคนอีสานน่ะแหมเอ้า โลกนี้มันก็มีการสืบพันธุ์มันก็ออกลูกออกพันธุ์เผ่าพันธุ์มาคือเก่า ข้อยอยากฮู้อยากเห็นหน้ามันคือกันเด้ มันคือบ่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มให้มันแล้ว ข้อยอยากเห็นหน้ามันว่ามันหน้าจั่งใด แต่ว่าคันสิถามว่าสิโทษพ่อแม่มันบ่ถูกดอกพี่น้อง อย่าไปโทษพ่อแม่เขาเจ้าเด้อ เพราะว่าพ่อแม่น่ะสอนให้ลูกเป็นคนดีแม่นบ่พี่น้อง พ่อแม่ทุกคนทุกคนน่ะสอนให้ลูกเป็นคนดีอยู่แล้ว ไม่มีใครสอนให้ลูกไม่เป็นคนดีหรอก อย่าดูถูกคน อย่าว่าให้คนนู่นนี่นั่น พ่อแม่เฮาถูกสอนอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง แม่แต่คิดว่าเป็นนำโตมันน่ะ เป็นนำโตเด็กน้อยคนนี้น่ะ งึดหลาย งึดหลาย คนอีสานน่ะมันชอบให้ญาติให้ลูกไปเอาผัวฝรั่ง ใครมันก็เอาได้ผัวฝรั่งน่ะไม่ต้องเกี่ยวกับคนอีสาน ผัวฝรั่งน่ะมันบ่ได้เกี่ยวประเทศใด โลกใด ชนชั้นใดมันก็เอาได้ คันมันอยากเอานะพี่น้อง แม้นคนอีสาน หมู่ข้อยอาจสิจน หมู่ข้อยอาจสิจน แต่ว่าหมู่ข้อยก็พัฒนาตัวเองเสมอเด้พี่น้อง พัฒนาตัวเอง ดีดตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองมีศักยภาพดีๆ คนอีสานหลายๆคน หลายๆคน ดาราเน็ตไอดอล ไซเลบอะไรต่างๆ เป็นคนอีสานน่ะ เขาก็ร่ำรวยพี่น้อง เขาก็ร่ำรวย เขาก็อิหยังกันได้หมด ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดูถูกคน โอ้ แบบ เหมือนสมองต่ำตมมากเลยพี่น้อง เหมือนสมองเขานี่ต่ำตม สมองแบบ คำพูดคำจา เงืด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  คอสิหักพี่น้อง เปิดอย่างเปิดอัน YouTube <laughs> เปิดช่อง YouTube ออกมาเนี่ยมีแต่ประเด็นเรื่องดราม่านะพี่น้อง ดราม่าด่าคนอีสาน เหยียดคนอีสาน ตอนนี้มันใหญ่โตแล้วเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเขาพูดถึงคนอีสานนะพี่น้อง เขาไม่ได้ระบุเจาะจงไปว่าผู้ใดอะไรยังไงไหมพี่น้อง มันก็บ่ด่าไล่โตไป มีอะไรกับใครก็คือด่าเป็นตัวๆไป ไม่ต้องด่าเป็นโคตรเหง้าศักราชบรรพบุรุษ ประเทศไทยมีสี่ภาค มีสี่ภาคแม่นบ่ ประเทศไทยมีสี่ภาค แต่ละภาค แต่ละวัฒนธรรม การเลี้ยงดูนู่นนี่นั่น มันไม่เหมือนกัน มันแตกต่างกัน ประเทศไทยเราใหญ่โตแม่นบ่พี่น้อง มันแตกต่างกัน เลี้ยงดูนู่นนี่นั่น บ่ต้องวิจารณ์ แม้นคุณจะวิจารณ์ได้แหละ แต่คือคุณก็นินทาไปสินู่นนี่นั่น ในตัวของคนสองคนอะไร คุณจะไม่ต้องมาตั้งเป็นคลับ มาตั้งเป็นอะไรยังไงอย่างนี้ มันเกินไปไหมพี่น้อง ถามว่าแม่ใต้เกาะกระแสบ่ ก็เกาะกระแสนั่นแหละ เพราะว่าคันแข้ว มีช่อง YouTube ไงคะ อยากพูด อยากเว้า อยากเว้า คันแข้ว แต่เว้าเรื่องอื่นยังเว้าได้ ภาษาเว้าเรื่องนี้เป็นหยังคือสิเว้าบ่ได้ แม่ใต้เว้าไปแล้วล่ะมื้อวานมื้อก่อนนี่ แต่ว่าคันแข้วแหมพี่น้อง อยากเว้าอีกแหม บ่เข้าใจคือกัน ไม่โทษพ่อแม่ ไม่โทษอะไร คุณจะเป็นหลานนักการเมืองใหญ่โตอะไรยังไงก็ไม่รู้ล่ะนะ แต่คือสมองคุณต่ำตมน่ะ ความคิดคุณต่ำตมมาก ความคิดคุณแบบบ่เข้าใจคือกัน กับสงสารผู้ปกครองของคุณสงสาร ไม่แต่เชื่อเลยล่ะว่าโคตรเหง้าตระกูลของคุณก็คงไม่ เขาเรียกว่าอะไรคงไม่ได้สนับสนุนคุณหรอกที่คุณทำอย่างนี้พูดอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆเพราะว่าทุกๆคนน่ะสอนให้ลูกหลานเป็นคนดี สอนให้เป็นคนดีเนี่ยพี่น้อง คนดีในที่นี้คือไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คนดีในที่นี้คือ อย่าไปดูถูกดูแคลนคนอื่นถึงแม้เขาจะจนกว่าเรานู่นนี่นั่นก็อย่าไปดูถูกดูแคลนเขา คิดว่าครอบครัวบรรพบุรุษต้นตระกูลของใครทุกๆคนน่ะในประเทศในโลกนี่ก็สอนให้ลูกเป็นอย่างนั้นหมดนะพี่น้องไม่มีใครสอนให้ลูก ดูถูกมันเลยเหยียบย่ำมันเลยอะไรมันเลยไหนไหนคงจะไม่มีใครสอนลูกเต้าอย่างนั้นนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องฝากไว้ให้คิดคือ ฟังคลิปผู้ใดก็ศูนย์นำไหมพี่น้อง แล้ว ก็ไอ้หนึ่งในนั้นก็มีคนอุดรพะนะพะนะโอ้ บ่เข้าใจมันสมองอยู่ในกลุ่มเลยมีคนอุดรนำพะนะ เงือดไหลนางเจ้าสิไปร่วมกลุ่มนำเขาเฮ็ดหยังลูกสิไปร่วมกลุ่มนำเขาเฮ็ดหยัง อุดรมันก็เป็นอีสานลูกมันเป็นอีสาน ถึงแม้หนูสิไปเรียนกรุงเทพหนูสิไปอัพตัวอัปเกรดปานใด ก็แม่นละแม่เข้าใจว่าหนูนะอัปเกรดอัพโตแต่ว่าก็ไม่ต้องมาพูดเหยียดสิลูกเหยียดนั่นมันคือเหยียดบรรพบุรุษของเราบ่ต้องไปเหยียดสิเหยียดเขาเฮ็ดหยังสิเหยียดเพิ่นเฮ็ดหยังสิเว้าให้เพิ่นเฮ็ดหยังแล้วสิไปอยู่นำแก๊งเขาเฮ็ดหยังเขาก็ขึ้นว่าแก๊งกวนอันเหยียดคนอีสานอยู่แล้วเจ้าสิเข้าไปแกล้งนั่นเพื่อ เจ้าก็ ข้อยก็เงิดเลยตนอีพ่ออีแม่เลยตนโคตรเหง้าสักการะเจ้าเลยตนคนอุดรว่าซั่นเถาะ เจ้าก็คนอุดรแหม ก็คือโอ้ย บ่มีคำสิเว้าแม้ว่าแม่ตายก็เป็นคนอุดรคือกัน ข้อยนี่จะภูมิใจมากๆเลยเด้พี่น้องข้อยมาอยู่เมืองนอกปีนี้เบ็ดเสร็จปีที่13ข้อยจะบอกคนฝรั่งเลยว่าข้อยเป็นคนอีสาน ใกล้จากใกล้ลาวบรรพบุรุษบ่มาจากลาวก็มาจากเวียดนามนู่นนี่นั่นข้อยสิบอกเขาจังซี่ตลอดบรรพบุรุษโคตรเหง้าฉันฉันพูดภาษาอีสานฉันพูดภาษาอีสานนั้นมันคล้ายๆลาว พวกฉันมาจากตรงนั้นนู่นนี่นู่นสิบอกด้วยความ ภูมิใจ ฉันเป็นคนอดทนฉันอดทนได้ฉันสู้ชีวิตได้ฉันเก่งเพราะฉันเป็นคนอีสาน จะบอกจะภูมิใจภูมิใจมากเลยฉันกินอาหารอีสาน ฉันพูดภาษาอีสานแต่ถ้าว่าฉันไปกรุงเทพหรือว่าฉันไปโรงเรียนฉันพูดภาษา international ของไทย ภาษากลางของไทยเนาะบอกกับฝรั่งว่าภาษากลางของไทยภาษากลางว่าซั่นเถาะ แต่ฉันไม่ใช่คนภาคกลางฉันเป็นคนอีสานเว้าแบบความภูมิใจพี่น้องแม่ต่ายจะภูมิใจทุกครั้งที่แม่ต่ายได้บอกว่าฉันเป็นคนอีสาน ฉันพูดภาษาอีสานนี่ภูมิใจภูมิใจบอก หาลางเทื่อเขาสิบอกว่า ป๊าดพวกเธอคือขยันพวกเธอคือเก่งเธอนู่นนี่นั่นเพราะว่าฉันมีเลือดอีสานพ่อแม่ฉันพาอดทน สิเว้าด้วยความภูมิใจเจ้าบ่ภูมิใจใน โคตรสักกะลาดเจ้าก็สร้างอีนางคนอุดรที่มันอยู่ในคลับเฮานะก็แล้วแต่เจ้าแต่ว่าแม่ที่บอกว่าแม่ภูมิใจแฮงแม่เป็นคนอีสานโดยกำเนิดโดยแท้ภูมิใจคัก ที่ ไม่รู้ล่ะที่มาถึงทุกวันนี้ที่มีทุกวันนี้เพราะว่าเป็นคนอีสานพี่น้องก็เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องมื้อนี้ก็สิลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะส่วน เพื่อนๆที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแม่กดกระดิ่งแม่ไตไว้ตรงนี้นะคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ตานะคะมื้อนี้แม่ไตก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคนนะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ คนอีสานเอาหิมะให้เบิ่งจ้า ขาวๆน่ะคือหิมะเด้อพี่น้องเด้อ